เพื่อนนะวันนี้ก็ จะมาขายโช้คนะครับ นี่เป็น MARVEL นะฮะเป็นตัว เดี๋ยวเอาตัวปรับไม่ได้ก่อน เราจะมีทั้งตัวปรับได้และปรับไม่ได้นะครับทำไมต้อง MARVEL นะฮะ MARVEL ก็คือเป็นโช้คที่ นุ่มหนึบนะฮะถูกด้วยนะครับ แล้วก็เป็นโช้คน้ำมันนะครับ ก็คือ นี่ใช้ดีมากสำหรับรถบ้านและรถซิ่งนะครับ ทีนี้ นะครับทำไมต้อง MARVEL นะฮะทุกยี่ห้อมีข้อดีหมดนะครับ ทุกยี่ห้อมีข้อดีหมด แต่การใช้งานแต่ละประเภทเนี่ยก็อยู่ที่ เลือกใช้นะครับ จัดโช้คกับแหนบให้ลงตัวกัน เพื่อนๆก็จะได้ feeling ในการขับรถที่ดีที่สุดนะฮะโช้คกับแหนบต้องคู่กันนะครับ ต้องมีการเซตโช้คแล้วก็เซตแหนบให้มันเหมาะกับการใช้งานของแต่ละคนนะครับผมทีนี้ทำไมต้อง MARVEL นะฮะ MARVEL นี่คือซื้อไปแล้วนะครับ สามารถ นำมา turn ได้เป็นตัวปรับเก้าถ้าสมมติว่าเพื่อนๆซื้อไปก่อนหน้านี้แล้วเป็นตัว ปรับไม่ได้ใช่ไหมฮะสามารถนะครับนำมา turn ปรับได้เป็นตัวปรับเก้าระดับ แบบนี้ ได้เลยนะฮะ ได้เลยก็ รับประกันหนึ่งปีนะครับ ไม่ กำหนดระยะทางไม่จำกัดนะฮะก็ภายในหนึ่งปีนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ เอามาเคลมได้เลย เปลี่ยนตัวใหม่ไม่ต้องรอ สืบสวนนะฮะเอามาเปลี่ยนได้เลยฮะรั่วซึมอะไรยังไงแตกต่างยังไงก็ เอามาเคลมมาเปลี่ยนได้เลยทันทีนะครับทำไมต้อง MARVEL นะฮะก็คือหลังจากหมดประกันอีกนะฮะหลังจากหมดประกันหนึ่งปีแล้วเนี่ยนะครับก็ยังสามารถ ถ้ามันรั่วมันซึมใช่ไหมไม่ต้องซ่อมครับ ก็เอามา turn ใหม่ได้อีกนะฮะแล้วก็รับประกันไปอีกหนึ่งปีนะฮะกับโช้คใหม่ได้เลยนะฮะนี่ครับทำไมต้อง MARVEL ซื้อแล้วไม่ต้องซื้อซ้ำเอามา turn วนต่อไปได้เรื่อยๆนะครับสำหรับ MARVEL นะฮะนะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับ MARVEL นะครับ คู่แรกนะฮะคู่ที่ปรับไม่ได้อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ แต่คู่ที่ปรับได้ แบบนี้จะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย นะครับ สองพันเจ็ดร้อย กับ ห้าพันห้าร้อย นะครับ ใครซื้อ สองพันเจ็ดร้อย ไปแล้วนะครับ เอ่อตอนนั้นมีเงินแค่ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ ตอนนี้ อยากได้มีเงินเพิ่มเติมนะครับ อยากได้เพิ่ม เปลี่ยน feeling นะฮะก็มา turn ตัวปรับเก้าระดับได้เลยนะครับเพื่อนๆนะฮะหลังจากนี้ทั้งคู่นะครับ ไม่ว่าใครจะซื้อไปแล้วนะครับรับประกันหนึ่งปีนะฮะหลังจากหนึ่งปีนะครับ เกิดการรั่วซึมหมดประกันไปแล้วเนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับ เอาของเก่ามา turn แลกตัวใหม่ไปเลยนะครับผมได้อีกแล้วก็รับไปประกันไปต่อไปอีกหนึ่งปีตามอายุโช้คแล้วก็วนไปอย่างนี้ฮะรับรองซื้อครั้งเดียววนใช้ตลอดชาตินะครับเพื่อนๆนะฮะสวัสดีครับฝากไว้ด้วยกับ เอ็น เอ Shop นะฮะแล้วก็โช้ค MARVEL ของเรานะฮะ นะครับ ซื้อได้ที่ตัวแทนนะครับทุกสาขานะฮะแล้วก็ ตัวแทนจำหน่ายทั่วไปนะครับ MARVEL สวัสดีครับ